อยากได้มงกุฎนกฟีนิกซ์รอให้คุณสำเร็จ ค่อยพูดถึงคุณนายหลิวทีหลัง เดี๋ยวฉันจะให้คุณ สวมให้ฉันเอง ไม่มีเงิน ดี คุณทำแท้งให้ฉันแล้ว แต่งงานกับจินต้าอย่าอย่างซื่อสัตย์ฉันมีเงินคุณ คุณให้ฉันคิดอีกหน่อย ยังเอาเครื่องประดับนี้มาหลอกฉันอีก นี่ พ่อของเด็กคนนี้มีเงิน อุ๊ยคุณผู้หญิงตัวเล็ก ถ้าพ่อของเด็กคนนี้มีเงิน คุณจะตกต่ำถึงจุดนี้ เขามีเงินมากจริงๆ เพียงแค่คุณสามารถติดต่อเขาได้ คุณต้องการเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น เธอจะไม่จริงจังกับเศรษฐีแล้วใช่ไหม อย่าบอกว่าฉันไม่ให้โอกาสคุณ คุณโทรหาคนที่โง่ตอนนี้เลย โทรศัพท์สักสาย ไม่ เศรษฐี ฉันคิดว่าฉันสามารถเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมองหน้าที่หยิ่งยโสของคุณอีก ไม่คิดเลยว่าต้องขอความช่วยเหลือจากคุณในที่สุด ฉันคือหานเจียวิ ช่วยฉันด้วย หานเจียวิ หลินเหมยอี ทำไมถึงเป็นเธอ หานเจียวิเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่อายเลย ฉันรู้ว่าเธอมีเจตนาไม่ดี ยังอยากจะยุ่งกับหลิวเทียนอวี ฉันไม่ได้ทำ เธอรีบบอกเขามาช่วยฉันด้วย หลิวเทียนอวีจะต้องมั่นกับฉันในไม่ช้า มั่นแล้ว ถ้าเธอยังกล้าจะยุ่งกับเขาอีก ฉันจะถอดเสื้อผ้าเธอต่อหน้าทุกคน เธอคงไม่ได้ถูกคนอื่นนอนฟรีหรอกนะ เงินอยู่ไหน เธอจะทำอะไร อย่ามาแตะต้องฉัน ถ้าไม่มี ก็อย่าโทษฉันที่ไม่รักษาความสัมพันธ์พี่น้อง คำสั่งของเจ้าชาย ได้ยินมาว่าน้ำตาของดวงดาวจะทำร่วมกับคุณและคุณหลิน จริงหรือ ฉันแค่ทำงานบางอย่างที่ไม่สำคัญ ที่เหลือก็ยังเป็นหลิวเทียนอวีที่ทำคนเดียว ใช้โอกาสในงานจัดแสดงนี้ให้ทั้งโลกได้มาชมร่วมกัน ความสวยงามอันเจิดจรัสของมัน นี่ถือว่ามีค่ามากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครเหมาะที่จะสวมมัน ในโลกนี้คงมีเพียงลูกสาวผู้ว่าการรัฐเท่านั้น ที่เหมาะสมคือคุณหลินเหมยอี พี่เทียนอวี คุณช่วยสวมมันให้ฉันได้ไหม หลานชาย คุณยังลังเลอะไรอยู่ หากเดินไปถึงขั้นนี้ งานแต่งงานของเราสองบ้านก็ถือว่าตกลงกันแล้ว สวมมัน คนมา เปิดมัน คุณชาย ผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์แล้ว อะไรนะ ช้าก่อน คุณพูดว่าอะไร คุณชาย คุณชาย เมื่อ6 เดือนก่อนเจอผู้หญิงคนนั้นที่คลับ คุณจำได้ไหม ไม่ได้ ฉันยังเรียนอยู่ ฉันจะรับผิดชอบต่อคุณ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณพูดว่า เป็นผู้หญิงที่โลภมากคนนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฉันเจอเธอที่โรงพยาบาล ท้องโต ตั้งครรภ์มาอย่างน้อย5 เดือนถึง6 เดือนแล้ว ใครตั้งครรภ์ คุณหมายถึง คงไม่สามารถ นี่มันมีความเป็นไปได้สูง ยิ่งไปกว่านั้นเธอสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบง่ายมาก สถานการณ์ของเธอดูไม่ดีเลย เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นฉันให้เงินผู้หญิงที่ชอบเงินไป100 ล้าน หาเงินไม่ได้ จะเก็บเด็กคนนี้ไว้ทำไม ไม่เอา พวกคุณอย่าทำร้ายลูกของฉัน ไม่เอา ฉันตรวจสอบการใช้จ่ายของบัตรนั้นแล้วดูสิ
ผมอยู่กาฬสินธุ์อ๋ออยู่กาฬสินธุ์
หรือว่า ฉันเข้าใจเธอผิดจริงๆ
อยู่กาฬสินธุ์สวนยางหลายเนาะ
เธอใช้เงินแค่10 กว่าหยวน
ทาง
หรือว่าเธอซื้อชุดทดสอบการตั้งครรภ์
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกคน
ใช้ทำอะไรให้เด็กเลวใช้ตรวจการตั้งครรภ์
จักหน่อยก็ว่างแล้วค่ะ
แต่เมื่อกี้ฉันเจอคนในครอบครัวของเธอ บังคับให้เธอทำแท้ง ใช่ พี่เทียนอวีอย่าฟังผู้จัดการบ้านพูดมั่ว เรามาตกลงมั่นกันต่อเถอะ การมั่นนี้ จะไม่สำเร็จ จะไม่สามารถมั่นได้ ทำไม
ขอบคุณนะคะพี่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งท่านนะคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากเลย รีบ
จะละน้อยจะละวางแล้ว
ที่อยู่ไม่ค่อยมีค่า พ่อของเด็กคนนี้ไม่สนใจเลยมีแค่แม่ที่ดีกับเธอ มา เชื่อฟังแม่ให้ดี